แล้วถ่าย
เออว่ามาเลยเดี๋ยวบันทึกอยู่นี่
สองห้า
แล้วหันหน้าไปดิ
นี่นะเห็นไหมนี่
สองห้า
ตามหาปฏิ
ชื่อน้องอะไรนี่น้องอะไรบันทึกอยู่นี่
ใช่ผมขายบอ
เออพ่อพ่อสมชายพารวยเนี่ยในช่อง ยูทูบ พ่อสมชายพารวย
อ่ะลงลงคนนะจ๊ะ
เอานั่งดีๆนี่นั่งดีๆ
มาดีๆมาเร็วๆเร็วๆจุก
อ่านั่นกุมารทองตัวนี้
แม่แล้วบอกแล้วบอกสองห้ากับสามเก้าห้า
อืม หื
สองห้ากับสามเก้าห้า
โอ้ซื้อลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้วเลขตัวเดียวกัน
แม่นบ่
<laughs> เออผมซื้อแล้ว
คือสิได้คือกันแท้นี่เด้
วะเก้าหาผมเอาซื้อเก้าหามันได้กับเลขผมมันนะ
นั่นแหละวังนี่นะ
อ่าพ่อสมชายพารวยนะครับนี่ ช่อง YouTube นะครับพ่อสมชายพารวยนี่
แล้วดังใน YouTube ได้ค่ะเนี่ย
เออจะเปิดเบิ้งรวยพ่อสมชายพารวยซื้อช่อง
บ่แม่นน้องจุกแหม่
เออ
แล้วดังใน YouTube
ละละละ ซื้อ
เนี่ยเนี่ยนี่เห็นไหม
ใส่
สองห้ากับสาม
โอ้เบิ่งเด้อครับพี่น้องพ่อสมชายพารวยเด้อนี่
จ้า
โอ้โลกเดียวผม
น้องจุกค่ะ
ผมได้
แม่น้องจุก ถึงเราตามหาแล้วหรอก
อืม โอเคครับพี่น้องขอบคุณครับพ่อสมชายพารวยนะครับเออเจอแล้วครับนี่เห็นบ่เจอแล้ว
คุณอาจารย์แล้วแล้วบอกเลย
ซื้อ
กลับกลับกลับ
เอาเอาเอานี่บันทึกบันทึกวิดีโออยู่นี่
อ่าเร็วๆพูดกับตาเร็วๆ
ชื่ออะไรครับพูดพูดกับตาดีๆด้วยนี่
พูดเร็วๆพูดเร็วๆนี่เด็กก็เจ้าถือน้ำไหล
ตาแก่แล้วก็จะได้เงินเดือน
คนนี้เขาบนทองเหมือน
ถือ นี่นี่นี่คนนี้ถือเป็นล้าน
ชื่อชื่ออะไรครับ
คนนั้นหุ่นบนทองหุ่นไม่ซื้อมาให้
หนูชื่ออะไรบอกนี้น้องจุกอะไร
หนูหนูชื่ออะไรบอกตาดิ
สแน็คครับ
น้องจุกอะไร
ไฟแนนซ์
สาแน็ก สาแน็ก
โอเคนะครับได้ยินนะครับ
เนี่ยคนถือน้ำจากถือเป็นล้านมามอบรถให้
อืม เพื่อนนี่บ่
เมนค่ะ
เขาบนว่าจะซื้อทองผมเขาไม่ซื้อมาให้
นี่เด้เพิ่น
เออนะครับดูนะครับน้องอะไรครับดูดีได้ดี
น้องจุกให้โชค
เขาบนว่าซื้อทองผมเขาไม่ซื้อมาให้
นี่เด็กก็จะ
เขาไม่ซื้อเหรอ
ครับเขาบนแท็บเล็ตก็ไม่ซื้อ
นี่เขาซื้อมาให้เยอะอยู่
เออเขาถูกไหมล่ะ
ถูก
ถูกครับ
เออก็จ้างเขาปล่อยเขาไปเถอะทำทำทานเขา
เออเออเออ
หมด ครึ่งล้านครับหมดครึ่งล้าน
เออ เออทำทานเขาหนูหนูหนูสร้างบารมีลูกหนูสร้างบารมี
เออ มี
เออหนูสร้างบารมี
หนูใส่หลวงปู่อะไรลูกบอกคนนี้
หนูแขนหลวงปู่อะไรนี่
ศิลา
เอาทำดีๆเตะตายทำดีๆ
ทำดีๆลูกทำดีๆ
เออบันทึกเทป บันทึกเทปวิดีโออย่างดีนะเนี่ย ไปดูช่องพ่อสมชายพารวยเนี่ยชื่อช่องพ่อนะ ช่องตานะ
มาไปสิ
อืมเจ้าอยู่บ้านไหน
คอยอยู่กาฬสินธุ์น้องน้องจุกให้โชคอยู่ตำหนักอาจารย์นัทนะ
ฮะ ทางไหน
อยู่กาฬสินธุ์
โอ้คือมาไกลเหรอ
มาขายเนี่ย
โอ้กาฬสินธุ์
แมน
แต่ว่าข่อยคุ้นคุ้น
จุกจุกมาบอกชื่อพันแล้วแล้วจุกแล้ว
ข่อยคุ้นคุ้นอยู่ได้นี่ <laughs>
อาจจะไม่รู้จักว่าน้องจุกให้โชคไหม
ฮะ
น้องจุกให้โชคไหม
เออได้ยินอยู่นะน้องจุกให้โชคเพิ่นนี่ว่า
แมนกันนี่ล่ะ
อ๋อนี่ว่าตัวจริงว่าน้องจุกให้โชคโอ้ได้ดูนี่
แมนจะกลับไปเบิ่งใน YouTube จ้ะ
เออ
ดังเพื่อยังนี่
ว่า
แล้วบอกเลยถือประกาศเอ้าในไปเล่นอะไรลูก
โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น้องจุกให้โชคนะครับ
เอาอยู่เฉยๆเอา
ชื่อเด็กชายอะไรครับชื่อจริงๆชื่ออะไรครับเด็กชายอะไร
เด็กชายจิรวัฒน์สมทุม
เห็นไหม น้องจุกอะไรลูก
Yes
เด็กชายจิรวัฒน์สมทุม
โอเคนะครับได้ยินนะครับ น้องให้โชคนะครับนี่น้อง ซื้อเหรียญซื้อยังก่อนฮะ
น้องสแน็คค่ะ
เน็ตบอก
แม่
โอเคนะครับขอบคุณนะครับนี่คุณแม่ใช่ไหมครับนี่
แม่น
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะ
เรา เราเรา
โอ้พ่อสมชายพารวยนะครับนี่พ่อสมชายพารวยโอ้ยจัดไปจัดไป <laughs>